คนนะคะ เปิดโชคเปิดลาภวันนี้คือพิธีเต็มนะคะ จะมีอาจารย์ต้อมนะดวงธรรมบรรลุนะคะสำนักอาจารย์ต้อมมาเปิดโชคลาภให้นะคะ เบิกทรัพย์บนกับปู่โคตรไว้ว่าปู่เหยียบเลข19ไว้เด้อ ลางจังไดก็ให้ออก19ถ้าออกตัวนี้สิเอาอาจารย์ต้อมมาจัดโต๊ะบวงสรวงจะจัดโต๊ะใหญ่ให้เด้อปู่เด้อสิบ่มาอันล่ำวงน้อยคือเก่าเด้อว่าจั่งซี้จะมาเปิดภพเปิดภูมิเปิดโชคลาภให้ FC นำเนาะค่ะเนาะกะสมกับที่บนนะคะบนยามใดได้มาแก้ยามนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าออกตัวกลับหันติออก91แต่ก็ถือว่าดวงดีก็ยังเข้าเนาะค่ะเนาะกะกลับนำมื้อนี้กะมีเลขตัวหนึ่งลางตัวเดียวที่เบิกทรัพย์บนไว้ให้ปู่เหยียบไว้ กะจะไปบวงสรวงอยู่ตำหนักอาจารย์โอแล้วก็มาปู่โคตรคือเก่านะคะกะบ่แน่ถ้าแตกสามตัวอาจจะไปหลายหม่องเพราะว่า ปู่ย่าเพิ่นเอิ้นไปให้เฮ็ดให้หลายหม่องอยู่นะคะ เป็นการเปิดโชคเปิดลาภนะคะ เป็นพิธีพราหมณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าเฮ็ดยามใด เฮ็ดบ่อยได้บ่อยค่ะ โชคลาภการงานการเงินกะขอได้ทุกอย่างกะ เป็นหยังเบิกทรัพย์คือ งวดนี้ถึงแบบ มีความหวังหลายกว่าทุกงวด อยู่กับปู่กับย่ามานี่เป็น10 กว่าปีนะคะ บ่เคยจักเที่ยว่าเพิ่นสิมาบอกคักๆเป็นครั้งแรกที่ปู่เพิ่นเข้ามาในความฝันแล้วมายืนอยู่หน้าแท่นบัลลังก์เพิ่นเพิ่นบอกว่า อ้าวได้เวลาแล้วพากันตื่นเถอะแม่เพิ่นว่า อยากได้ก็มาขอเอาได้เวลาขอแล้ว อยู่กับเพิ่นมา10 กว่าปี เป็นครั้งแรกที่ปู่เพิ่นเมตตาเว้าคำนี้ สุเทียบ่ต้องบอกก็ขอค่ะ ขอบนอยู่พ่อปานนั้นจนเพิ่นอยากไล่เนาะแต่ว่าอันอยู่ซื่อๆเพิ่นมาบอกให้เฮาขอนี่แหม
อืม
ผู้ขาก็ตื่นมาแต่ตี 4สาธุเด้อปู่ย่าตายายลูกหลานบ่ขออิหยังขออย่างเดียว
เปิดพาวพอดีมื้อนั้น มื้อนั้นมื้อเพิ่นขอ
จากนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตของผู้ขาผู้ขาขอบอกเลขแม่นเด้อว่า สิเป็นหยังก็สร้างมันเด้อว่าขอบอกเลขแม่นตลอดชีวิตเลยว่าซี่ได้ขอคำเดียว ก็เหยียบเลขล่างให้ในเด้อว่าซั่น เอาบนก่อนเนาะ มื้อนี้ก็สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ เงินเดือนผู้เฒ่า
จ้า
งบน้อยนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดเงินหลายก็ย้ายๆไปแน่เนาะเฮาก็บ่จักว่ามันสิออกตัวใดก็เป็นเพียงแนวทาง แต่ว่าเฮาก็มีความหวังนะคะ ว่าให้ออกนะคะ ศูนย์มาแน่นอนค่ะงวดนี้ ในความคิดเจ้าของบอกว่าเลขบ่ออกเขาเลยสิว่า แต่มีตัวรองให้นะคะ 02 ปู่บอกเมื่อคืน หลังจากเลี้ยงหัวหมูมาแล้ว ได้เลขธูป55นะคะ ซึ่งตรงกันกับปล่อยไป ที่แรกก็ไปทื่นบัก55บักย่างคัก ในคืนที่เลี้ยงหัวหมู ปู่ว่า07เด้อว่าซั่น อ้าวปู่เจ้าคือว่า07ข่อยไปทื่น55ไปบักหลายโตล่ะซั่นดอก บัดเลขธูปคือได้55คือตรงกับข่อยฝันว่าซั่น เพิ่นถามว่าเพิ่นว่าเลขบนเพิ่นว่าเลขบน สาธุอันนี้สิยอด
อ๋อ1,700มันก็สวยตัวน่ะ
คุณพ่อเป็นไสบอก
107
มันก็สวยละตี17กับ07น่ะ
17บ่นี่
ครับ
1,700บ่ 17
อืม อืม
0770พ่อ
เออ
สวยมากๆเลยครับ
สาธุ
นะคะ 07
สาธุสาธุ
อืม
หยอดตู้เลย ปากกานี้เนาะค่ะ
แมน
ก็เลยถือว่าอันเป็นเลขบน ปู่เพิ่นมาบอกค่ะคือ07นะคะ อันนี้เน้นนะคะ
อืม
บนนะคะ แต่ว่าก็ล่องล่างไว้แน่บาดนี้เลขล่างนะคะ ตัวที่เบิกทรัพย์จะบน เบิกทรัพย์ว่าอัน เลขล่างบ่ต้องมาบอกก็ได้หรอก สิขอบนเอาซะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันออก54เด้อว่า บ่ต้องบอกเลขล่างเลยว่า ขอให้มันออก54ก็พอไปบนไว้ คือตัวนี้54นะคะ ขอให้มาตรงๆ อย่าบ่ต้องออกมาตัวกลับเด้อแต่ว่าก็ให้กลับไปแน่ล่ะพี่น้อง ให้มันออก54เด้อผู้ขาบนไว้คือตัวนี้นะคะ ล่างเม็ดเดียวหางเดียว คือ54ค่ะ อันนี้สำหรับงบน้อยจริง ๆนะคะ ผู้ใดงบหน่อยอีดีแต่ว่าบ่มีเงินก็ลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือบนให้ออกก็คือ54เป็นบ่ค่ะเบิกทรัพย์
ที่ตัวที่บนค่ะ แต่ว่าตัวที่ชอบก็จะเป็น55แต่ว่า ไม่เอามาฟันเพราะว่า บนไว้ว่า54
บนคือบาไว้เด้อพี่น้อง
บาไว้แล้วค่ะบาไว้แล้วก็เลยบ่เปลี่ยนใจเอา54นี่แหละเพราะว่าบาไว้แล้ว
บาค่ะ จ้า เพราะว่าหาที่นี่เป็นเลขล่างคำไม้บนเนี่ยคือบาไว้จ้า
เดี๋ยว FC จะเข้าใจถ่ายรูปไว้จ้าถ่ายรูปแน่
บาไว้แล้วบานี้ ขอกระดาษอีกแผ่นหนึ่งในเด้อค่ะ เพราะว่าเลขตัวนี้จะเขียนแผ่นต่างหากพ่อปู่มาเขียนให้เมื่อวานก่อน ปู่เขียนใส่กระดาษแล้ววางไว้ที่โต๊ะนะคะ สามตัวนี้บ่มักดอกแต่เพิ่นเขียนให้แต่กะสิเว้าคันบ่เว้าก็สิว่าเลขออกคือบ่บอกก็สิว่านะไปมัก078พุ่นน่ะ
งาม
ล่างน่ะมัก54 55 50แล้วก็รอง37
พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ
แคปหน้าจอเลยครับ
ปูมาเขียนให้สามตัวแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ เลขตัวนี้ปู่เขียนให้ เบิกทราบก็เลยว่าถ้ามันไม่ออกลาวน่ะมันหาสิมาเลขไทยฝันจังสีมันออกเป๊ะๆเลยค่ะ เป็นตัวหนังสือสีดำบ่แม่นสีแดง คันเบิกทราบเห็นจังสีน่ะมันมักออกตรงๆ ถ้าไม่พูดก็ หามันออกเนาะเพิ่นเขียนใส่จังซี่ ค่ะ203แต่ว่าตัวที่เบิกทรัพย์ปล่อยน่ะคือ078เนาะ แต่ว่าเลขตัวนี้ FC ฝันดี อันนี้เป็นปู่เขียนให้คือ203ตัวเมืองครึ่งใส่กระดาษ A4 แล้วก็วางไว้พื้น ก็เลยว่าเอ้าปู่เจ้าคือบอกข่อยตัวนี้ เจ้าคือบ่บอกตัวข่อยซื้อแน่ว่าซั่น ในความฝันน่ะยังไปเถียงเพิ่นอยู่เด้ เจ้าคือบ่ว่าอันในความฝันเนาะคือบ่ว่า207ไปจังซั่น
หมุนมาทางนี้นะจ้า
คือ 078เจ้าคือบ่ว่าไปเถียงปู่ ปู่เพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นเขียนใส่กระดาษแล้ววางไว้พื้นนะคะ ตัวนี้อั้นไม่ทันหรอกเจ้ามือ
แม่
เบิกทรัพย์เพิ่งได้เมื่อวานนี่จักท่านบ่ท่านเป็นเขาอั้นไปรู้
เพิ่นเบิ่งอยู่
ท่านอั้นดอกจ้าบ่ทันอั้น
เพิ่นเบิ่งอยู่ที่เดียวนี่
ค่ะ บ่แม่นเขาอั้นแล้วบ่ผู้นี้แต่ว่าปู่เพิ่นเขียนให้เลขบ่งามดอกก็บ่มักพร้อมเพราะมามักตัวนี้นี่078เลขบนน่ะ แต่ว่าอันงวดนี้ปู่เพิ่นให้คันถ้าแม่นถูกน่ะ สิให้สามตัวแค่งวดเดียว งวดเดียวก็เอาพอได้มีแฮงคิงปู่ซั่นดอกยู่ให้ลูกซะงวดนี้อย่าไปยู่งวดอื่นเด้อเลยว่าจั่งซี้ เอาสิออกตัวใดก็ให้มันอยู่สองหางนี่ละ203กับ078นะคะ
นี่คือเทิงๆมันบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
สองตัวเทิง สามตัวเทิงทั้งเทิง
วันนี้อัน แล้วก็มีเลขตัวรองเนาะค่ะอัน โอปอเพิ่นว่า มีเลขตัวหนึ่งที่ปู่วางไว้ข้างบนแล้วบ่ทันออกเอาไปอันหยิบเบิ่งจักใบแน่ลอตเตอรี่ว่าซั่น คือ93ตัวเดิมนะคะ เลขบนนะคะ อันนี้ชุดบนเด้อค่ะเด้อชุดบน
บน
แต่ว่าอันก็มีความหวังอยู่ เป็นสีสิถือกอยู่ดอก
อืม
FC ฝันดีสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะเนาะ
จ้
ครับ
ผู้ใดเอาเลขไปบ่มีว่าฝันบ่ดี
า จ้า
สาธุ
สาธุ
เทวดาฟ้าดินให้มันถือสา
สาธุ
มตัวให้มันดังระเบิด
สาธุ
ส
ระเบ้อ
ครับ
าธุ
เอาจนบ่มีที่บ่มีหม่องอยู่จักเที่ยแน่นะ
สาธุ
ปู่ให้มันออกนี่ล่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ
ให้มันออกอยู่ในนี่ล่ะสามตัวนี่มันออกตรง
จ้าสามตัวเด้อปู่
นี่คือสาม
FC
เอ้ย
ตัวบนนะครับ
เพิ่นได้มีแฮงได้ปลดหนี้ปลด
อืม
ปลดหนี้ปลดสิน
สิน
อ่า
สาธุเด้อย่าสองนางลูกหลานก็สิขอ
ซอยลูกซอยหลานเนี่ย
ท่วงสัจจะที่ย่าบอกว่าจะซอยลูกจนกว่าสิร่ำสิรวย
จ้า
แล้วก็เจ้าย่าปทุมมาว่าสิพาประชาชนปลดหนี้ปลดสินมื้อนี้ลูกหลานขึ้นธูปแล้วเด้อ ให้มารักษาสัจจาวาจาที่ให้ไว้
จ้า
ถ้าบ่ให้ออก203ก็ให้ออก078แต่ขอตรงๆนะปู่ย่าเด้องวดนี้ให้ประชาชนเพิ่นปลดหนี้นี่คือสุดจะปลดหนี้ได้เด้อเจ้าปู่เจ้าย่า
078 จ้าสาธุ
ลูกหลานกะ ขออันสัญญาจากปู่จากย่าดลบันดาลให้สมหวังให้เป็นจริง ให้ประชาชนปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นได้มีทุนมีห้อยไปค้าไปขายให้มีทุนมีห้อยไปดำเนินชีวิตต่อไปเด้อเป็นบุญเป็น
สาธุ สาธุ
ครับ
มหากุศลเป็นมหาบุญใหญ่
สาธุ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดสะมณีบ่ว่าจะเป็นปู่โคตรจ้าดลบันดาลให้เลขลูกแตกสามตัวในเถิด ให้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่นำกันแน่เด้อจ้า
สา
ครั ขอดูใบใต้นะครับ ขอดูใบข้างใต้นะครับ
เลขดึงลอตเตอรี่นะคะ
ครับ
02 นะเพิ่งมาเมื่อคืน
ครับ
ฝันว่ากำแบงค์ซาวไว้เบิดคืน
ครับ
54 ด้วยนะครับ FC นะครับ
คนใจคนแก่
แต่ว่าเขามาขอเงินซื้อเหล้า 20 บาท เอาให้ก็บ่เอาแหม
ทาง FC
ซื้อไว้คือเก่า
นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะ ตามนี้นะ FC
เบิกทรัพย์ฟันให้แล้วเด้อ
สับฟันให้ชัดเจนนะครับ อ่ะ อะไรจ้ะ ได้นะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ